เจอมนของมณีแดงเข้าไป
รอบก่อนนี่เจ้าเพชรบ้านภูนี่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงของออดน้อยเพชรบ้านภู สรุป เจ้า
ไล่
วิไลนี่ชนะออดน้อย
เอาเลยว่าถ้าเป็นผมนะมันน่าจะมีอะไรสนุกสนุก
อ่า
ก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้น
วัน วันนี้นี่เจ้าเพชรบ้านภูนี่ขอล้างตาให้กับเจ้าออดน้อย การันตีกันที่ สองหมื่น บาทครับคู่นี้ จากหมู่แปดบ้านภูเวียง มุมน้ำเงินมุมแดงนี่หมู่หกบ้านกระดึง วันนี้นี่ยกหมู่บ้านมาเชียร์กัน <laughs> ตำบลสารพีทั้งตำบล
เอาละ
ตำบลสารพีครับเดี๋ยวมาเจอกันที่เวทีกลางอยู่ที่ปากแซงครับพี่จอย
ครับผม
แล้วก็มีเดิมพันทุนการ ทุนประกอบอาชีพ สองหมื่น
อ่า
บาทกันเลย
สองหมื่นบาทไปกลับนะคะห้ายกนะคะหมู่หก กับหมู่แปด
หมู่หกกับหมู่แปด
เนี่ย
มีหมัดเข้ามาแลกแข้งของมาลัยทอง
เอาละ ความหวังของสองหมู่ครับพี่น้อง ไม่ได้เกี่ยวกับหมู่เฮานะ
โอ้โห ไม่เกี่ยวกับหมู่เขาเป็นเกี่ยวกับหมู่ทั้งสอง
อ่า เกี่ยวกับหมู่หกหมู่แปดไม่เกี่ยวกับหมู่เฮาผู้เบ้านะอ่า
ดูความสดนี่น่าจะได้เป็นมาลัยทองสดอายุน้อยกว่า
โอ้โห ดูให้ดีครับพี่น้อง จะถึงห้ายกไม่ได้ดูแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยกที่หนึ่งสนุกสนานว่ะโอ้โห
โหนี่ครับของดี เออของดีมาแล้วครับท่าน ถือว่ายกหมู่ยกหมู่
คู่ต่อไปก็ขึ้นมานั่งรอแล้วนะคะขอบคุณด้วยท่านเนาะ
เดี๋ยวแจ้งให้ทางด้านของทีมงานได้ทราบกันเผื่อ ยังไม่ได้ลงตัวกันแบบว่าบางคนยังไม่ได้ส่วนแบ่ง
คู่สำคัญสำคัญแจ้งมาเลยเสือเพชรตอนนี้วางไว้ที่ ห้าพัน เสือเพชรวางที่ ห้าพัน เพชรธนภูมิติดต่อแล้วก็ยอดมงคลวางไว้ที่ สามพันห้าร้อย เพชรสถานติดต่อ
คู่นี้ต้องลุ้นท่านผอน็อกหรือไม่น็อกคู่นี้
ดูนี้ดิดูการออกอาวุธดิ แม่ผมผมอยากจะเดาอยู่แต่ว่ามันไม่ผมดูอาวุธอย่างนี้ดิในวัยๆนี้ดิ ถ้าไม่โดนหนักๆก็เรี่ยวแรงหมด นี่จะเป็นอย่างนี้ คือในสมัยก่อนเนี่ยไม่ถอดหัวแต่มามาวันนี้ใจกับพละกำลังเนี่ยอาจจะไม่ตรงกัน
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนี่แหลมรอบเมืองนะครับพี่เลี้ยง ตอนนี้นี่รถหนึ่งหกหกเก้าจอดรออยู่หน้าสนามมวยนะครับ
มาดูมาชมว่า ฝั่งไหนจะมีทีเด็ดกว่ากันหมู่หกกับหมู่แปด
มาลัยทองนี่ เห็นหมัดของเพชรบ้านภูแล้วนี่ ยกการแน่นแกร่ง
นะครับ ยกที่สอง
ถ้าได้ออกอาวุธกันแล้วเร็วเลยแต่ถ้าไม่ได้ออกก็ต้องจดจดจ้องจ้องไม่อยากผิดอยากพลาด
มวยคู่นี้นี่มีหมัดเป็นอาวุธทั้งคู่นะครับเจ้าเพชรบ้านภูนี่ไม่รู้หมัดซ้ายหมัดขวาไม่รู้หมัดไหนหนักกว่ากัน
มา ต้องดูต้องตามแล้วค่ะ มาลัยทองเพชรบ้านภู
ส่วนเจ้ามาลัยทองนี่บอกหมัดขวาไว้ใจได้
เชื่อว่ามีดีแน่นอนละยิ้มเสมอเมื่อเจออาวุธเธอเมื่อ สองหมื่นไม่ธรรมดาไปกลับ ชัยวันสมศรีทำหน้าที่บนเวที นี่คือคู่ย้อนยุคพิธีการงานนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อปากแสง
โอ้โห เพื่อนแล้วโดน
จับตาจับตาพี่น้อง
จากของในแข้งซ้ายใน
จับตา
บาดขวานี่ได้ท่านออกอาวุธแล้วเร็วกันแล้วทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครเพราะมันมาเป็นชุดเป็นชุดเหมือนยาตำราหลวง
ใครที่นอนหลับนี่อยากให้ปลุกกันขึ้นมาดูครับมวยคู่นี้
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้ยมาแล้วครับ
ว้ายว้าย
หมัดขวาก็ให้โดน
อุ้ย
เออ
สะเทือนเลยเวทีหมอลำทมวย โอ้
อ๋อหมัดแล้วแต่ว่าแข้งของไรรู้อยู่แล้วว่าหมัดของพี่สงของเพชรบ้านภูนี่
เอ
ขอให้โดนครับ
ยกที่สองสองหมื่นอภากร
โอ้ ยกที่สองนี่เห็นอะไรดีๆแล้ว
โอ้โห นี่ครับแหลมรอบเมืองครับเป็นพี่เลี้ยงส่วน มุมแดงนี่เจ้าจ๋อครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะคะ ของสองหมู่
มวยเรา ยกเสร็จไว้ก็ได้พักไว้ไว้งั้นอ่ะ ยกที่สามกลางทาง ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลังไม่ได้
ห้ายกนะสองชายนะห้ายกนะ สองหมื่นครับพี่น้องหมู่หกกับหมู่แปดเอาเชียร์กันต่อเลยจ้ายกสาม
หมู่หกบ้านกะลึงครับหมู่แปดบ้านภูเวียงตำบลสารพีด้วยกันครับวันนี้มาเจอกันที่เวทีกลาง
เอาเลยครับ
วัดปากแซง
สองหมู่เจอกันครับ เงินทองกินกันความสัมพันธ์คือเก่า
คือเก่าคือ
เป็น
มา
เก่า
พี่เป็นน้องตำบลเดียวกันหรือว่าประเทศไทยด้วยกันแต่ว่าในวิชาชีพ
ห้ายก
มันต้องทำแล้วครับ
มา มาลัยทองเพชรบ้านภู
นี่แหละครับต้นต้นยกนี่ระมัดระวังกันอย่างนี้แต่ว่าถ้าได้ขึ้นมาประมาณจะยี่สิบปีแล้วนี่ รบเป็นรบบวกเป็นบวก รอดูหมัดจะเอาซ้ายหรือขวาเพชรบ้านภูแต่แข้งของเจ้าได้มาลัยทองนี่ เอาอาวุธไปไหนกันหมด
ครึ่ง ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วอ่ายกนะ สองชายเอ่อต้นน้ำเป็นไงต้นน้ำเป็นไง
โอ้แข้ง
เอาแรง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 
อ่ามาลัยได้แล้ว
โอ้โหต้องดูครับ คึกเหลือเกินเจ้ามาลัยทอง ส่วนเพชรบ้านภูนี่ก็ จ้องตาเขม็งครับขอให้โดนสักหมัด
มีดี มีดีคนละอย่างครับคนหนึ่ง
ดูให้ดีอย่ากระพริบตา
อย่าบอกว่ามีหมัดแค่ท่านผมก็มี
โอ้โห อ่าสองหมื่นห้ายกครับ
เอา
หมดผู้พิธีการ
ถ้าจะต่อยแล้วเดินช้านี่มันจะต่อยไม่ถึงมันจะโดนแข้ง
อ่าประชิดเลยครับ
ถ้าจะเข้าไปต่อยมันต้องเดินเข้าไปลึกกว่านี้
ดู ใครจะเหลือเยอะใครจะเหลือเยอะตอนนี้ยกสามแล้ว
กรรมการบอกอย่าจับเชือกมากลางเวทีว่าอย่างนั้น
รอเก่งหมัดแต่ไม่เข้าเห็นบาดภูรอจังหวะก็เจอแข้งก่อน
โอ้โอ้โห
โอ้ย
นี่ ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาเลย
นี่ครับความมันโอ้
โอ้โห
ย
วัดวัด
โอ้ย
โอ
โอ้
ยิ่งชกยิ่งสนุก
ย นี่ครับของดี สู้เพื่อเมียจัดให้ครับโอ้โห สุดยอดเหลือเกิน
สู้เพื่อเมียนี่นักย้อนยุคเอาแต่สารพีสารพี่ตีกันก็สารพี่
ต้องถามว่านีแดงคิดอย่างไร
วันนี้แดงเอาแต่พี่น้องทั้งเมียตี
ขอบคุณทีมงานผู้ประสานคู่มวยด้วยนะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เช็คเดี๋ยวขอเช็คมุมแดงครับบ้านกะลึงขอเสียงหน่อยเร็
โอ้โห
ว หมู่แปดบ้านภูเวียงขอเสียงหน่อยเร็
เช็คเช็คเช็ค
ว ครับ วันนี้มา
อ้าวบ่งบอกว่า หน้าที่ของนักมวยครับไม่เกี่ยวกับน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงแล้วครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่
ยกสี่ยกสำคัญนะครับทำได้ทำไปเลยออกได้ออกไปเลยนะครับอาวุธอย่าอ้อมอย่าอ้อม
มาลัยทองเกียรติหมู่หกแดงเพชรบ้านภูเกียรติหมู่แปดน้ำเงิน มาดูมาชมมาเชียร์ครับยกสี่ครับ มาลัยทองเพชรบ้านภู
ความมันความเร้าใจครับคู่นี้ยกที่สี่นี่ถือว่าสำคัญดีเจจอย
ย้อนย้อนยุคพิธีการอ่าแต่เราอยากให้นักมวยได้มองว่าสำคัญทุกยกอ่าเพราะว่าให้ได้ออกอาวุธทุกยก สองหมื่นไม่ธรรมดาค่ะเป่าเสียงต้น
ครับผม คู่นี้นี่ถือว่าย้อนยุคเป็นของดีครับ
ผู้พิธีการด้วย ผู้สำคัญลำดับหนึ่ง
ดูให้ดีครับใครชนะวันนี้นี่รอบต่อไปนี่เจอช่างโจนะครับ
โอ้
อ่า
แสดงว่าช่างโจนี่ต้องเลงไว้แล้ว มามา
โอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดขวาหมัดซ้ายใครเป็นใครโอ้ย
ก็มีโอ้ ยโอ้ยก็มี ไผไผเป็นไผไผเป็นไผ
ต้อง ต้องดูครับมวยคู่นี้
มาไหลทอง
ใครจะอยู่ใครจะไป
เพชรบ้านภู แลกกันแล้วแลกกันแล้ว
ยกนี้แหละ
โอ้ยขวาหมัดมาแล้วครับหมัดขวาหมัดซ้าย
อย่าอย่านะอย่านะ
แข้งมาหมัดไป เดินเข้าหาเพชรบ้านภูแข้งเอามาเลยท้องมาเลยท้องบนสอง
โอ้ ย หมัดโดนแล้ว
แข้ง สามแข้งโอ้ยหมัดโดนไม่โดน โดนไม่โดนยังไม่โดนครับยังไม่ถึง โอ้ยดูกองเชียร์ เดินติดกับเพชรบ้านภูมาลัยทองไปไม่ไหวมาลัยทอง
ยกสี่ยกสี่
โอ้ ยแข้งซ้ายเพชรบ้านภู เก่งบัดนั่น
โอ้โหแลกกันเลยครับ
มีบัตรสวนครับมาลัยทองโอ้โหคนละหมัด
แลกกันเลยครับ ปักหลักแลกกันเลย
คนละหมัดมีหมัดเหมือนกัน
แลกกันเลย
มีหมัดเหมือนกันโอ้
โอ้โห
ย
โอ้โหวัดกันไปเลยโสกันไปเลยโสสุด โสสุดไปเลย
ลุกไปลุกลุกยังลุกโอ
กองเชียร์น่ารักกองเชียร์น่ารัก
้ย
โดนแข้งโดนแข้ง
กองเชียร์น่ารัก ยังยัง
หมดยกที่สี่โอ้ย
โอ้ คุณพระระคังมา
เสียงปรบมือดังๆครับพี่น้อง โอ้ย
เมื่อวานเต้นนักมวยเมื่อยนะเนี่ยนี่
โอ้ยคนภาค
อันกองเชียร์ต้อง
คนภาคกับอะไร
คนภาคก็ออกหน้าออกตาเพราะเรางานโอ้
โอ้
ยเจ้าเมื่อยครับเออ
โอ้ย
เออ สองหมื่นนะครับไปกับพวกนี้
เด่นพิบูลอ่าเด่นพิบูลหรือว่าเจ้าเพชรบ้านภู
เด่นพิบูล
เออ
อ่า
เพชรบ้านภู
เออเด่นพิบูล
อ้าวติวเข้มติวเข้ม
ต้องถามว่านีแดงเอาครูนี่ชกกันได้จังไหนนี่
เออ
งวดก้อนก็เอาลูกออดชก รอบนี้ก็เอาเด่นพิบูล
จังหน่อยก็จับผู้ใหญ่ชาญมาชกตอนเลย
เอ อสุดยอดสุดยอด
เออหรือผู้สั่งก็จับมาไม่แมวเลยนะกูต้องเสีย
พ่อเราวะ
หาเรื่องไอ้ข่อยหรือมันจะ
ผู้บรรยายนี่ก็ตำบลสารพีเหมือนกันนะครับ
เราเราเราพยายามนี้เราไม่มีส่วนได้เสียนะพี่น้องบอกเลยยุยงให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นแหละกฎกติกาก็
มุมมุมแดงหมู่หกมุมน้ำเงินหมู่แปดผู้บรรยายนี่หมู่เก้า
ดีเจจอยนี่โม่สิบสอง
แม่นบอก
หน้าที่ของนักมวยทำหน้าที่ไปเออ ให้เต็มที่เวลาที่เหลือ
พอเอหมูไหนพอเอ
สองคนบ่มีบู
เขาบ่ครบแล้วบ่มีไผครบแล้วบ่มีหมูนั่น มายกสุดท้าย มาเลยทองเพชรบ้านโพ ใครจะเหลือเยอะกว่ากันใส่กันมาสี่ยกแล้วตอนนี้ยกสุดท้าย สองหมื่นครับ ย้อนยกพิธีการ
รอหาจังหวะเข้าอยู่ทางด้านของเด่นพิบูล
โอ้ยบอกเลยว่ารุ่นใหม่ๆต้องดูนะทำยังไงเขารักษาร่างกายได้ ต่อยกันได้ถึงห้ายกเอ่ออายุประมาณนี้นะ ก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะให้ลูกหลานเราได้ดู ว่าในการทำหน้าที่ของผู้มวยย้อนยุคนี้เป็นยังไง
หาจังหวะ
เด่นพิบูลเพชรบ้านภูนะครับเด่นพิบูล
เออ
เดินเข้าหาครับโอ้แข้งซ้ายไป
สุดท้ายก็ยกสุดท้ายครับ
แข้งซ้ายติดบัง เดิ เหลือแต่ว่าจะออกหมัดจังหวะไหนแล้วจะถูกจะโดนหรือไม่แค่นั้นนะครับ
พอใส่กันมาเต็มที่แล้วเมื่อกี้
เดินช้าเดินคุยกับทางด้านของเจ้ามาลัยทองนี่ก็เข้าทางเขาละ เรี่ยวแรงมันไม่เหมือนใจคิดหรือเปล่า
โอ้มายกสุดท้าย
อ่า
อ่า
รอตั้งรับคอยรอ
โอ้โห
มาลัยทองแต่ก็ยังติด
รถรถรถหัวกับพิมพ์เลยอยู่ข้างๆคุณแต่ว่ามีไผเป็นอย่างครับ
เดินออกหมัดได้แล้ว
ผ่านครับผ่านนะอ่า มายกสุดท้ายยกสุดท้าย
ไปอีกแล้วครับเด่นพิบูล กองเชียร์กระตุ้นกันอย่างหนัก
โอ้โห
โอ้โห
ตีกราด
ยกสุดท้ายครับ ก็ชื่นชมหัวจิตหัวใจของทั้งคู่แหละค่ะก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดครับ
โอ้
เอาสุดท้าย
ยหมดยกสุดท้าย
เอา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 
เอาไม่ว่าผล
มีแต่ภาพ
มาด
ไมู่ว่าใครจะแพ้ใครชนะครับคู่นี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
มีแต่ภาพที่ดีต่อกันครับไม่เป็นไรค่ะเกมกีฬาถือว่าทำได้สุดยอดแล้วครับ ไปยังทางฝั่งมุมแดงค่ะก็ชื่นชมให้กำลังใจทางฝั่งมุมน้ำเงินด้วยนะคะเราก็ถือว่าทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับเป็นพันภูครับ
โอ้โห
ยินดีกับเด่นพิบูลหรือว่ามาลัยทองด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วย
โอ้มาอะไร
ยินดีด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
ไม่เด่นพี่บูลนี่ก็เดินอยู่แต่ว่าออกออกหมัดช้าไปหน่อย